สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมตุกตุกแฟมิลี่ก็อยู่ที่วัดโพไซ เมือง จังหวัดหนองคายนะครับ เมืองหนองคายเมืองพญานาค วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาไหว้ สักการะขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับ ไหว้ ตอนแรกก็มา เอาดอกไม้ธูปเทียน ธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่งนะครับ ทำบุญได้ตามศรัทธานะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้ว ก็จะ พาเพื่อนๆทุกคน โอ้วันนี้คนมาสักการะ เยอะนะครับ อืม เดินขึ้นบันไดไปครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ อ่ะ
เอาแค่ดี เดี๋ยวเดี๋ยว
สักการะองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดหนองคาย สวยนะ
อ่ะพี่ผู้พักอะอลินเอาไปหยอดในตู้ไปเลย อลิน เอาตังค์ไปหยอดตู้กับคุณ ถ้าน้องมาย้อนตู้แล้วบอกตู้เลิกย้อนแล้วอย่าไปย้อน
เราก็ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตรงจุดสบูชาดอกไม้ธูปเทียนมี รูปหล่อองค์หลวงปู่มหาศิลาสิจันโท ด้วยนะครับ หลวงปู่ เขียนยันที่ ผ้าจีวรให้ด้วยนะ เราจะมาสักการะบูชาหลวงปู่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุนะโมยุตนะนะโมยุติยา ราหุสุริยันจันทังปมุตตสุ มะอะอุนะโมยุตนะนะโมยุติยาราหุสุริยันจันทังปมุตตสุมะอะอุนะโมยุตนะนะโมยุติยาราหุสุริยันจันทังปมุตตสุ โอ้ย ลูกหลานรวยหลานๆเด้อปู่ หลังจาก ออกจากวัดหลวงพ่อพระใสแล้วเราก็ มาสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อ ทองทิพย์นะครับหลวงปู่ทองทิพย์ จังหวัดหนองคาย ปู <laughs> ปวดขา เออ อืม
หลวงพ่อพรชัยจั่งซี้ <laughs> สไตล์นี้โลดนะ
ดอลลาร์กูเกิล
คนอีสานมันก็เป็นสไตล์นี้
สิ่งก่อสร้างบริเวณวัดหลวงปู่ทองทิพย์ครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สร้างสมัยหลวงปู่ทองทิพย์ยังมีชีวิตอยู่ กราบอธิษฐานขอพรครับ สภาพกุฏิที่เก่าเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาครับ ส สมัยก่อนมีพระมาอยู่กับหลวงปู่เยอะ แต่ตอนนี้หลวงปู่ไม่อยู่แล้วก็ไม่มีคนดูแลรักษา มีหลวงพ่อเจ้าตรงว่าท่าน อยู่สามรูปนะครับ ช่องทางติดต่อตุกตุกเฟมิลี่ เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร